Dandadan อนิเมะที่สมควรเรียกว่า Anime of the Year อย่างแท้จริง สวัสดีครับ ผมภูครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า dandadan อนิเมะเรื่องนี้นั้น อาจทุกคนอาจจะเคยได้ยินผ่านหูบ้าง หรือทุกคนส่วนใหญ่อาจจะรู้แล้วว่ามันคืออนิเมะเกี่ยวกับอะไร แน่นอนครับ ผมคนหนึ่งที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้อย่างมากครับ บอกเลยว่า first impression ของผมที่เห็นเรื่องนี้ครั้งแรกก็คือ อยู่ในมังงะพัด ตอนนั้นก็หลายปีมาแล้ว ตั้งแต่มีแค่ สองสาม ตอนในมั้งของดันดาดันในมังงะพัดอะ ตอนแรกคือผมอ่าน My Hero Academia ตอนที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ผมอ่านในมังงะพัดก็คือจะมีช่วง สาม ตอนแรกกับ สาม ตอนหลังใช่ไหม ผมก็ไล่ตามอ่าน My Hero ทุกสัปดาห์เลยช่วงนั้น จนกระทั่งผมไปเจออยู่เรื่องเรื่องหนึ่งมันขึ้นฟีดมาในมังงะพัด ในหน้าแบบช่วงสิบอันดับอะ ผมเจอคำว่าดันดาดัน พร้อมกับอีกกี่ตอนไม่รู้ ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นมันนานมาก ผมเลยลองกดทดลองอ่านตอนที่หนึ่งของเรื่องนั้น แน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีแปลไทย ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็เลื่อนๆผ่านอย่างเดียวเลย ผมไม่ได้อ่านในเรื่องอะไรเลย หลังจากนั้นก็จบ ผมก็ไม่ได้ตามเรื่องนี้ต่อ จนกระทั่งพี่สยามเนี่ย พี่สยามเขาได้โพสต์โปรโมทมังงะเรื่องนึงที่เป็น แอล ซี ใหม่ให้กับเว็บสยาม ผมเลยลองไปดู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันมังงะที่ฉันเคยเห็นในมังงะพัดนี่หว่า แปลว่าพี่สยามเขาเอามังงะพัดมาลง แอล ซี อย่างนี้ แปลว่ามันสนุกแน่นอน พร้อมกับแคปชั่นของสยามว่า มังงะที่ขายดีที่สุด เฮ้ย ขายดีที่สุดนั่นเหรอ น่าสนใจว่ะ นี่กูพลาดไปได้ยังไงกับเรื่องที่มันสุดยอดขนาดนี้ ผมตัดสินใจวันต่อมา วันถัดมาที่สยามได้ทำการลงพื้นที่ขาย ลงมาแผงลอยเรียบร้อยแล้ว ผมก็รีบไปวิ่งไปที่ร้านหนังสือเพื่อไปซื้อเรื่องดันดาดันมาเลย จำไม่ได้ว่าตอนนั้น เอ่อ ก่อนที่ผมจะไปซื้อเนี่ยผ่านมากี่สัปดาห์แล้ว ที่แน่คือมันมีสองเล่มแล้ว ผมก็ซื้อมาเลยสองเล่ม ตอนหนึ่งเล่มกับหนึ่งกับเล่มสอง ผมซื้อมา มันเหมือนกับ เป็นมังงะที่เปิดโลกของผมไปโดยปริยายเลยทุกคน มันจะมีมังงะหรือการ์ตูนสักกี่เรื่องที่ทำให้ผมนั้นรู้สึกถึงความรักความเอาใจใส่ที่ผู้เขียนเขียนลงไปและอารมณ์ฟีลความรู้สึกหลังจากอ่านเนี่ย มันขึ้นลงซ้ายขวา ลงล่างเฉียง คือแบบมันเป็นอารมณ์ที่แบบเฮ้ย เราไม่ไม่เคยได้ประสบการณ์อ่านมังงะหรือเสพเนื้อหาการ์ตูนแบบนี้มาก่อน ในเรื่องมันมีทั้งความมัน การต่อสู้ ลึกซึ้ง ความรัก ไซไฟ ผีวิญญาณ คือเอางี้ อนิเมะทุกแนวเนี่ย ทุกแนวนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น love comedy romance ต่อสู้ ไซไฟ หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนถูกบีบอัดในเล่มนี้เล่มเดียวนะครับทุกคน ในเรื่องเรื่องเดียวคือ dandadan มันเหมือนเป็นแหล่งรวมของทุก แท็ก ทุกแท็ก หมวดหมู่ของแนวต่างๆมารวมกันในเรื่องเดียว มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มันถึงจะยัดมาขนาดนี้ฟังดูเหมือนมันยัด แต่ว่าเวลาอ่านแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งมันกลมกล่อมว่ะ มันมีทุกแนว และยิ่งเออใครอ่านไปเรื่อยๆเนี่ย อ่านแบบเลยอนิเมะไปแล้วเนี่ย ที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่าอนิเมะภาคสองก็กำลังมา บวกกับเรื่อง Anime of the Year ที่เออพี่ซองจินอูคางแหลมเนี่ยได้ขึ้นเป็น Anime of the Year ผมก็ ก็อย่ามาดราม่าแล้วกันนะ คือผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ สำหรับผมเนี่ย ก็ตามชื่อเลย dandadan มันสมควรเป็น Anime of the Year อย่างแท้จริง ทำไมผมถึงมาทำคลิปนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละ ผมแค่ไม่พอใจผลโหวตนะครับ ก็เข้าใจแล้วโหวตกัน เออ มันก็แฟร์ๆเนาะหรือเปล่า ไม่รู้แต่ผมไม่พอใจนะครับ โอเค อนิเมะภาคสองกำลังมาแล้ว ผมก็อยากจะแนะนำเลยว่าลองไปดูกันนะ ใครแบบต่อไปผมแนะนำลองไปดู เพราะว่าภาคแรกทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมันขนาดเนี้ย ภาคต่อไปจะมันเท่าว่าบอกเลยว่า dandadan เนี่ย ยิ่งตอนเยอะเท่าไหร่ ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ ยิ่งมันขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเหมือนไต่ระดับไต่ระดับไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าเมดันดาดันเนี่ย มันคืออนิเมะหนึ่งเรื่องที่มันจะเปลี่ยนแปลงวงการอนิเมะญี่ปุ่นไปตลอดทุกคน แนวเรื่องการดำเนินเนื้อเรื่องมันเหนือไปกว่านั้นแล้ว มันเหนือกว่ามาตรฐานเดิมของอนิเมะญี่ปุ่นที่เคยทำ มันคืออนิเมะยุคใหม่ ที่ผมคิดว่า ถึงมีอนิเมะเรื่องใหม่มาหรือการ์ตูนเรื่องใหม่มาก็อาจจะทำไม่ได้แบบนี้ เพราะว่าคนเขียนคนนี้เขาบ้าทุกคนเขาบ้ามันน็อตหลุดไปแล้วคือ คนเขียนน่ะ คุณอาจารย์อะไรนะ เออขึ้นชื่อเนี้ยอาจารย์คนเขียนอะไรกันเขาเนี่ยว่าบ้าทุกคน เขาแม่งสติหลุดไปแล้ว เพราะว่าใครจะมีใครแม่งกาวเขียนเนื้อเรื่องได้แบบ แม่ง มันเป็นเรื่องราวที่แม่งเออคนทั่วไปอาจจะคิดได้เหมือนกันน่ะ แต่คนเนี้ยเขาอาจารย์คนเนี้ยเขากล้าที่จะเขียนลงมา กล้าที่จะแชร์ประสบการณ์ความรู้สึกของเขาลงไปในมังงะของเขา และแม่งมันทำให้คนดูอินได้อะเออ มันทำให้คนดูอินเฮ้ย อย่างนี้กูก็เคยคิดนี่หว่า อย่างนี้กูเอ้ย เออ นั่นดิ เป็นงี้ได้นี่หว่า เอ้ย สุดยอดว่ะ เอางี้ พูดถึงแก่นเรื่องหลักของดันดันดีกว่า ก็คือ พระเอกโอคารุนกับนางเอกโมโมะใช่ไหมทั้งสองคนคือตอนแรกนี่คือจะต่างกันมาก โอคารุนเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวแต่ไม่เชื่อเรื่องผีส่วนโมโมะเนี่ยก็คือเชื่อเรื่องผีแต่ไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว คือแค่มนุษย์ต่างดาวกับผีเนี่ย มาอยู่รวมกันอ่ะเออ คือมันจะมีใครคิดไหมผมว่าก็ไม่ได้มีเคยคนคนเคยคิดนะว่าเออถ้าผีกับมนุษย์ต่างดาวมาอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไง แต่ก็ผมก็ไม่เคยเห็นเลยว่าเออจะมีการ์ตูนเรื่องไหนหรือหนังเรื่องไหนไอ้หนังผมไม่แน่ใจผมไม่ค่อยดูหนังเท่าไหร่แต่ว่า มันจะมีสักกี่เรื่องอ่ะ ที่เคยมีมาแล้วอ่ะแบบเอาวิญญาณกับผีมาอยู่ด้วยกัน เรื่องเลยเปิดมาว่าเออทั้งคู่ก็ไปท้าในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่เชื่อจนกระทั่งแม่งได้เจอของจริง และมันเลยเกิดเป็น เปิดเปิดศาสตร์การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ของ พวกเด็กน้อยอ่ะพวกเด็กน้อยกับกลุ่มคนตัวเล็กๆในโลกใบหนึ่งอ่ะที่แม่งต้องต่อสู้กับอะไรก็ไม่รู้จากนอกโลกอ่ะเออ ต่อสู้กับนอกโลกไม่พอยังมีแบบ พวกพลังงานบางอย่างที่ผีปีศาจอีก มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะกับการนำพล็อตเรื่องนี้มาใช้เนี่ย นั่นแหละผมเลยอวยอวยมันเจ็ดนาทีเนี่ยเรื่องเนี้ยไปดูเหอะ <laughs> บอกเลยผมก็ที่ทำคลิปนี้มาไม่ได้มีสคริปต์อะไรทั้งสิ้นผมพูดสดๆผมคิดอะไรแล้วผมก็พูดนะเออเพราะว่าอะไร มันบอกมาจากใจตัวเองอะว่าเอออเมะเรื่องนี้แม่ง ควรจะอันดับหนึ่งของปีนี้หรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ ก็ ภาคสองครับทุกคน ตอนนี้ในโรงน่าจะฉายแล้วปะ ถ้าไม่แน่ใจคือฉายแบบสามตอนแรกแต่ก็ไม่แนะนำก็ไม่ต้องไปดูหรอกทุกคนในโรงอ่ะไปดูในซีรีส์ดีกว่าจะได้แบบตามจุกๆอ่ะหรือไปดูในโรงก็ได้เผื่อใครรอไม่ไหวช่วงสามตอนแรกก็ไปดูกันเถอะ บอกเลยผมไม่พลาดแน่ ดันตามมาจนเลขสิบเก้าเนี่ยแม่ง สุดยอดไปดูครับทุกคน